เรื่องของกระต่ายที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ 1. กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 2. กระต่ายเป็นสัตว์เลือดอุ่น ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนช่องด้วยนะครับ 3. กระต่ายมีประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ดีมาก 4. มีความว่องไวปราดเปรียว 5. มีระบบการมองเห็น ดีกว่าสัตว์ชนิดอื่นมาก 6. เป็นสัตว์ที่หากินกลางคืน 7. มองเห็นได้เพียงแค่2สีเท่านั้น คือสีเขียวและสีน้ำเงิน 8. เป็นสัตว์ฟันแทะและกินพืชเป็นอาหารเท่านั้น 9. เป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์เร็วสามารถออกลูกได้ 2-3 ครั้งต่อปีครั้งละประมาณ 2-3 ตัว หรือมากกว่านี้ 10. กระต่ายจะกินมูลของตัวเอง มูลจะติดกันเป็นพวงเรียกว่า มูลพวงองุ่น มีสารอาหารที่ดูดซึมไม่หมดหลงเหลืออยู่ ลูกกระต่ายคลอดแล้วตาย มีสาเหตุจากอะไร โดยทั่วไปแม่กระต่ายจะใช้เวลาตั้งท้องประมาณ 30-35 วัน เมื่อตั้งท้องได้ 4 สัปดาห์จะเริ่มเตรียมตัวคลอด โดยกัดขนตัวเองสำหรับรองรับให้ความอบอุ่นกับลูก ลูกกระต่ายแรกคลอดจะยังไม่มีขนและไม่ลืมตา ส่วนสาเหตุที่ทำให้ลูกกระต่ายคลอดออกมาแล้วตาย 1. แม่กระต่ายคลอดแล้วไม่ยอมเลี้ยงลูกไม่ให้นมลูก ผู้เลี้ยงสามารถนำมาเลี้ยงเองได้โดยใช้นมแพะ 2. แม่กระต่ายยังไม่พร้อมสำหรับการมีลูก กรณีนี้แม่กระต่ายอาจผสมพันธุ์เร็วเกินไปและยังไม่โตเต็มวัย ควรให้กระต่ายผสมพันธุ์เมื่อมีอายุตั้งแต่ 5-6 เดือนขึ้นไป 3. แม่กระต่ายสุขภาพไม่ดีหรือไม่ได้รับการดูแล ไม่มีน้ำนมให้ลูกทำให้ลูกกระต่ายที่คลอดออกมาร่างกายไม่แข็งแรง เมื่อกินนมไม่เพียงพอก็อาจทำให้ลูกกระต่ายตาย หรือสุขภาพไม่แข็งแรงได้ 4. ช่วงที่แม่กระต่ายคลอดลูกไม่ได้ย้ายกระต่ายตัวผู้ออกไป เพราะอาจเหยียบลูกตายได้ หรือถูกรบกวนจากกระต่ายตัวผู้ 5. ขาดการดูแลจากคนเลี้ยง การจัดเตรียมอุปกรณ์กรงเลี้ยงไม่เหมาะสม ความสะอาดและสภาพอากาศของกรง การเลี้ยงกระต่าย ต้องฉีดวัคซีนหรือไม่ กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าสูง ถึงแม้จะนำมาเลี้ยงหรือเพาะเลี้ยงไว้สำหรับเป็นสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะอย่างเจ้ากระต่ายแคระที่มีความหวาดระแวงสูง และชอบแอบซ่อนตัวอยู่เงียบๆในบางครั้ง สำหรับการเลี้ยงกระต่ายแตกต่างไปจากสัตว์เลี้ยงอื่นๆ คือไม่ต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรค ส่วนใหญ่รักษาไปตามอาการ แต่อาจจะมีการหยอดยาเพื่อป้องกันเห็บหมัดและไรขน
Please like. Click on share. Click on follow. As the driving force of the channel. Thank you, sir.